วันนี้นะคะจะมาแนะนำถุงนิ้วที่ใช้อยู่เป็นประจำเลยนะคะ ที่ใช้ stream เกมทุกวันแล้วก็ใช้มาหลายเดือนมากแล้วนะคะ ก็จะเป็นถุงนิ้วจาก ibitzz ค่ะ รุ่นใหม่นะคะจะเป็นกล่องสีทองแบบนี้นะคะ ด้านในจะมีทั้งหมดเนี่ย4ชิ้นนะคะ แบบนี้นะคะนี่ก็คือที่ใส่อยู่2ชิ้นแล้วก็นี่อีก2ชิ้นนะคะ ตัวนี้เขาจะเรืองแสงด้วยนะคะ รุ่นใหม่เนี่ยคือถ้าอยู่ในที่มืดมันก็จะเรืองแสงได้นะคะ ตัวนี้ คุณสมบัติเขาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ทัดติดง่ายทุกจุดแล้วก็มีความบางเพียง 0.3 มิลลิเมตรเองนะคะ ตัวนี้เวลาสวมใส่เนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่ได้ใส่ถุงนิ้วเลย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกเกะกะนิ้วนะคะ เวลาเล่น แล้วก็ถุงนิ้วของ ibitzz เนี่ยตัวนี้นะคะ จะมีความกระชับนิ้วมากนะคะ ไม่เลื่อนหลุดง่ายนะ แล้วก็ไม่แน่นจนเกินไป เวลาเล่นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งดึงถอดออกด้วยนะคะ ตัวนี้เพราะว่า ตัวเนี้ยมันจะกระชับแล้วก็คือสวมใส่สบายมากนะคะ คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือสามารถกันน้ำกันเหงื่อได้ใครที่มีปัญหาเรื่องเหงื่อออกนิ้วบ่อยๆนะคะ ตัวนี้แก้ปัญหาให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาเทสดูนะคะ ว่ากันน้ำได้จริงหรือเปล่านะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจุ่มน้ำดูนะตัวนี้ แล้วเราลองมาเทสดูว่ามันยังทัดติดไหม ก็ยังทัดติดนะคะ ยังเล่นได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ตัวนี้ ก็คือแก้ปัญหาเรื่องใครเหงื่อออกนิ้วมือเยอะๆนี่คือแก้ปัญหาได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็ ปักพิกัดไว้ให้แล้วนะคะ ที่ตะกร้าด้านล่างใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยครับระวังสินค้าปลอมด้วยนะคะ ตอนนี้มีสินค้าปลอมระบาดให้กดซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างนี้นะคะ จะได้ของแท้แน่นอนค่ะ